ตอนนี้นะครับน้าหมีวิทวินครับมานำเสนอ งานบิวนะครับ ที่ทำกับช่างหนุ่มครับ เป็นลูกมือช่างหนุ่ม นี่คือ ห้องหนังสือนะครับ นี่คือชั้นวางหนังสือ มีกุผนังครับ ลายไม้ สีอ่อนและสีเข้มนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ หน้าท็อปจะเป็นหินแกรนิต สีดำประกายทองนะครับ จะเล่นไฟ เหมือนดั่งหิ่งห้อย เคาน์เตอร์ หน้าเคาน์เตอร์ ลายหินอ่อนครับ แต่เขารักเธอเด้อนี่คือประโยคบอกเล่านะครับ ตรงนี้เป็นชั้น วางทีวีนะครับ มีชั้นวางของกุผนัง ลายหินอ่อนและไม้ระแนง ข้างล่างเป็นชั้นใส่ของนะครับ ตู้เก็บของ โทรทัศน์ขนาด หกสิบห้า นิ้วครับ มีระแนง แอร์ครับผม กูด้วยลามิเนตสีขาวครับ สวยๆครับผม สนใจงาน built-in ติดต่อได้ครับผม ศูนย์หกสี่เก้าสองห้าห้าสองสี่หก ครับผม เบอร์ช่างหนุ่มเบอร์อะไรครับผม เดี๋ยวทิ้งไว้ในท้ายรายการนะครับ ขอบคุณมากครับ